ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการมารับนักกีฬาเหรียญทองเหรียญแรกของกีฬาอีสปอร์ตนะฮะ หลายคนคงรู้แต่หลายคนอาจไม่รู้แต่ว่าเราไปรอไปเจอพวกเขาทีเดียว ตอนนี้เห็นคนเต็มเลยเขาน่าจะรอกันอยู่ ลองคุยกันดูไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้ย
โทษนะฮะเมื่อกี้เข้าหน้าเลยอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายอยู่ฮะ
ใช่ครับ
โทษทีถ่ายอยู่เหมือนกัน
บอมแถวบ้านเรียกบอม
ผมนิสัยไม่ดี
ครับผมสวัสดีพี่นิกด้วยครับ สวัสดีพี่นิกด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเขาต้อนรับเราเยอะนะ คุณแพนกล้องกันไปดิ
FC เหรอ
โอ้นี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่างนี้นะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ
นี่ผม FC เขาเลยนะ
ขอบคุณมากเลยฮะ อันนี้พี่สันตินะครับ เป็นสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะฮะ เอางั้นผมขอก่อนที่นักแข่งจะมา รู้สึกไงบ้างครับเหรียญทองเหรียญแรก
ปลดล็อกทุกสิ่งที่กดดันในนามของสมาคมในนามของเกมเมอร์คนหนึ่งในนามคนที่ผลักดันให้ประเทศนี้
ครับ
e-sport กลายเป็นกีฬา FIFA ONLINE คือเป็นที่เชิดหน้าชูตา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นเหรียญที่โคตรใหญ่เพราะว่าตอนนี้มันเหรียญเดียวอยู่โอ้โหกดดันทีดีคีนโคตรเทพจริงๆเลยถ้าหากไม่ได้เสียงพากย์ที่แบบทรงพลังจากทีมพากย์นะครับ
ใช่ไหม ครับ โอ้ย โอ้
ไม่ว่าจะเป็นของคุณ
พี่โฟน
ชื่อ
พี่
พี่โฟนะครับเจ๊ดามนะครับใช่ครับตามกันใน
เจดำพี่แบงค์เกมเองครับ
Facebook อยู่เหมือนกันแต่ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันช่วง
ครับผม
2-3 วันที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าขอกราบงามขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ งั้นเดี๋ยวเราไปรอรับนักกีฬากันนะครับขอบคุณมากครับพี่สันติครับไป
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมช่วยถือ โคตรยาวกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอก่อน รอน้องๆมาเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีเดียวนะงั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อีสปอร์ตเนี่ยจริงๆเป็นกีฬาที่เรารู้อยู่แล้วมันคือเกมใช่ป่ะแต่วันนี้มันกลายเป็นกีฬามันสร้างชื่อเสียงให้กับน้องๆส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าคือคุณพ่อคุณแม่ซึ่งวันนี้อยู่ด้วยกันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณแม่ของ
แม่น้องคีน
คุณแม่น้องคีน
ค่ะ
แม่ไมเคิลค่ะ
คุณแม่น้องคีนคุณแม่น้องไมเคิลนะฮะซึ่งวันนี้ลูกชายของคุณแม่ทั้งคู่ได้เหรียญทองซีเกมแล้วคุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็พูดไม่ถูกอะมาก
มากๆตื่นเต้นมาก
คือ อย่างนี้คุณแม่จริงๆอ่ะน้องๆอ่ะประสบความสำเร็จระดับทัวร์นานาชาติมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้เยอะแล้วกลายเป็นอาชีพจริงๆนะเพราะน้องได้เงินรางวัลเงินแล้วก็เลี้ยงดูอาชีพแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าทั้งตัวน้องเองและตัวคุณแม่พ่อคุณแม่เองเนี่ยรู้สึกอินกับเหรียญทองเหรียญนี้มากกว่าการเป็นแชมป์นานาชาติที่น้องทำได้อีกทำไมอะครับคุณแม่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าพูดจริงๆก็รู้สึกมันก็เหมือนเป็น
มันเป็นระดับชาติ
ใช่ระดับชาติแล้วก็มันเหมือนเป็นเหรียญที่แบบกีฬาของ e-sport เนี่ยเข้าบรรจุในซีเกมด้วยแล้วก็
ใช่
เป็นเหรียญแรกและเหรียญประวัติศาสตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าแบบน้องๆทุกคนน่ะก็แบบ
อืม อืม
หวังมากอะที่จะได้ซึ่งแบบเวียดนามนี่แบบพอดูแล้วแบบโอ๊ยไม่น่าจะได้แบบอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบแม่
<laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็ได้และเป็นความสำเร็จจนได้
อืม ใช่ค่ะใช่ดีใจ
คุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่อาจจะได้ดูคลิปนี้เขาอาจจะยังไม่เข้าใจการที่แบบลูกจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ยังไงสร้างให้เป็นอาชีพได้ยังไงผมว่าคุณแม่ทั้งสองก็คงผ่านจุดนี้มาก่อนอาจจะอยากให้คุณแม่เนี่ยฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เขาดูอยู่ว่าถ้าลูกมีความฝันก็อยากให้สนับสนุนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็การเล่นเกมไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอ
ใช่เหรอ
คือมันจะมีส่วนดี แต่แยกแยะกันได้
อืม
ก็จริงๆแล้วอ่ะสมัยก่อนอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบ anti นิดนึงเพราะว่าอยากให้ลูกอ่ะโฟกัสที่เรียนมากกว่าเพราะเขาเป็นเด็กเรียนดี
ครับ ใช่
แต่พอดูแล้วคือควบคู่ไปการเรียนเขาไม่ตกอ่ะแม่ก็เลยยิ่งโดยเฉพาะพ่อเขาอ่ะ
ครับ ครับ
เขาเห็นว่าโอเคเขาก็เลยสนับสนุนแล้วก็เขาตัวคีนะเขาก็มีความมุ่งหวังว่าเขาสามารถไปทางนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคค่ะก็เลยปล่อย
อืม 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 ก็เอาเป็นว่าแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแววลูกแหละ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็อย่าให้ทิ้งเรื่องเรียน
ใช่
ควบคู่กันไปได้แต่ยังไงวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่แบบ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องเก่งมากจนทำให้การเล่นเกมมันประสบความสำเร็จและกลายเป็นกีฬาและสร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้วยการคว้าเหรียญทองด้วย
ใช่จริงๆจริงๆก็อยากให้เด็กๆแบบหันมามองกีฬาด้วยเนาะกีฬาเกมตรงเนี้ยว่ามันไม่ได้เสียหายหรอกถ้าเขารู้จักคิดรู้จักเล่นรู้จักที่จะปฏิบัติคู่กันไปกับการเรียน
e-sport อืม ครับยังไงเดี๋ยวรอรับน้องๆพร้อมกันนะครับขอบคุณคร
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ เป็นไงหน้าที่ผมยิ่งใหญ่ไหมวันนี้
เดินทางเหนื่อยไหม
ก็ใช่อะสิ
ผมพร้อมแล้วครับผมก็เต็มที่ครับมาแข่งนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงไทยเลยก็
ครับพี่ มึงโทษนะ ไม่เกี่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วเราก็มารับนักกีฬาอีสปอร์ตไทยนะฮะแล้วผมกำลังอยู่กับหนึ่งนักกีฬาที่ได้เหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยประวัติศาสตร์ไทยถูกไหมกับการแข่งขัน FIFA ONLINE4 นะฮะและตอนนี้ผมอยู่กับน้อง
TDK นะครับ
TDKeane นะฮะการแข่งขันทั้งหมดที่แข่งมาเนี่ยรอบไหนหนักสุด
ก็รอบชิงครับ จริงๆ เราเจอเวียดนาม2รอบติดเลยครับก็หนักทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
ก็จบด้วยสกอร์เท่าเดิมเลย 3-2 ก็คือเล่นกันแบบเต็ม
ครับ
max
และถ้าเลือกหนึ่งแมตช์ที่ประทับใจที่สุดในการแข่งขันที่เราเล่นมาทั้งหมดเฉพาะของเรานะ
ก็คงเป็นแมตช์สุดท้ายครับ
ที่เบคแฮมปั่นฟรีคิก
ใช่ที่ยิงไกล
จังหวะนั้นน่ะถามนิดนึงกดดันไหมเพราะมันจะต่อเวลาถูกไหม
ใช่ครับ
นึกอะไรทำไมถึงยิงไกลเลยอ่ะ
ผมคิดอยู่2อย่างว่าผมได้บอลช่วงประมาณ 75 แล้วผมกดยิงตอนประมาณ 81 82 ครับ ตอนแรกผมคิดไว้ว่าจะรอ 90 ก่อนดีไหมแล้วเราค่อยบุก มันจะได้หมดเวลาไปเลย จะได้ไปต่อเวลาเอา
อ๋อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเราด้วย
ใช่ อะไรประมาณนั้นครับ แต่อีกแบบหนึ่งผมก็เหมือนมันมีช่องเปิดเยอะ คือก่อนที่บอลจะถึงเบคแฮมอีกเนี่ย ผมตัดสินใจเลยว่าลูกนี้ผมน่าจะยิงไกลแน่ๆ เพราะว่า คือผมเล่นกับเขามาตลอด 80 นาทีเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหหลังเขาต่ำมาก แล้วก็ผมหาช่องเข้าไปข้างในไม่ได้เลย ก็กะว่า play เนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นเบคแฮมหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นใครที่ได้จับบอลอยู่หน้ากรอบตรงนั้นอ่ะ ที่ผมจ่ายไปอ่ะ ผมจะยิงไกลแน่
ต้องบอกว่ามันเป็นลูกที่มีความหมายสำหรับทีมชาติไทยมากทุกคนในฟีดหรือว่าทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่จะบอกว่าลูกยิงเบคแฮมพาแชมป์เหรียญทองสุดยอดมากและมีอะไรประทับใจอีกไหมในทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน
การแข่งขันก็เอาตรงก็พวกผมแข่งมาตลอดช่วงโควิดนี้ก็
ครับ
ไม่ได้บินไปแข่งเลย ก็แข่งจากประเทศไทยออนไลน์ไปแข่งกับต่างประเทศอย่างเดียวผมรู้สึกว่าแบบ feeling ความสนุกในการแข่งมันก็หายไปเยอะเหมือนกัน
อือฮึ
คิดว่าในทัวร์ต่อไปถ้าเกิดเป็นทัวร์ที่แบบจัดที่ไทยแล้วกองเชียร์ไทยมาเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกขึ้น
ครับ อ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยที่ติดตามเราที่เชียร์เรากันแบบติดขอบจอเลย
ก็ แฟนเพจของตัวเองก็จะได้เห็นคอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดแหละครับปกติมันอ่านจนหมดอะพี่แต่ว่าครั้งนี้มันอ่านไม่หมดเลยอะเพราะว่ามันเป็นซีเกมบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักผมด้วยซ้ำแต่เขาก็มาดูเราก็ทำเพื่อประเทศไทยเหมือนกันหมดผมก็รู้สึกว่ากำลังใจมันสำคัญมากจริงๆลั่นกันมาก
มัน คือมันอินมากนะทุกคนมันอินมากมันอินมากเห็นแบบคีนดีใจชิบหายเลยอ่ะเราพูดตรงๆอ่ะสุดท้ายฝากช่องติดตามใหม่ใครอยากจะเชียร์เราต่ออยากจะติดตามผลงานเราที่ไหนฮะ
ก็ฝากติดตามแฟนเพจนะครับ TDKeane เลยครับใน YouTube ก็ TDKeane เหมือนกันครับก็ฝากติดตามในรายการแข่งต่อๆไปก็คงมีต่อไปเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องคีนมากอ่ะเดี๋ยวเรายังเหลืออีก3คนนะฮะเอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอีก1คนนะครับซีเกมครั้งที่31ได้มีการบรรจุกีฬา e-sport เข้าไปครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเรามีชื่อติดทีมชาติรู้สึกไง
ดีใจมากเพราะว่าและเพื่อนร่วมทีมก็เป็น3คนนี้ด้วยที่เขามาจากสังกัดเดียวกันเฟสเรารู้สึกอุ่นใจก็ตั้งเป้าด้วยกันว่าเป็นทองด้วยกันอย่างเดียว
อ่ะฮะ เหรียญทองอย่างเดียวด้วย
ด้วยความมั่นใจของเราผมคิดว่าทองแน่แต่ว่าอุปสรรคที่ไปเล่นจริงๆอ่ะทำไมมันยากในการแข่งที่มีฮอคนดูอย่างเงี้ยแล้วเขาเจ้าภาพเวียดนามเนี่ยเวลาเราได้บอลเนี่ยเขาจะเนี่ยตึ้งเวียดนาม
อ๋อจะมีเพราะแบบ
แบบเหมือนปวดเราแต่ว่าพอเวลาเวียดนามเขาได้บอลเนี่ยเขาจะเงียบเหมือนแบบตั้งสมาธิให้เขาแบบบุกถ้าบุกเต็มที่อะไรเงี้ยเป็นบรรยากาศที่แบบสนุกแต่ว่ามันก็กดดันด้วยครับเราได้เหรียญทองด้วยกันมันกลับมาเราก็ต้องกลับมาแยกย้ายกันมาคนละสโมสรและมาห้ามหันกันก็ในใจเลยก็คืออยากจะล้มทีมเขาให้ได้ปีนี้
เรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้
เป็นเพื่อนกันได้
ถึงต่างสถาบันต้องพูดอย่างนี้ต่างสถาบันเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้
แต่ ถ้าในแข่งก็คือเราสนิทกันอยู่แล้วครับข้างนอกเกมอะไรเงี้ย
กีฬาคือกีฬาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
กีฬาคือกีฬาครับผม
อ่ะมีอะไรจะฝากถึงขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ตามเชียร์ทีมไทยเราอาจจะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับมันมีผลนะครับเวลาเราไปเห็นแบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับมันมีกำลังใจมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆ
ให้จารึกพูดหน่อย
FIFA ไลน์สี่ทุกคนนะครับที่คอยเชียร์เราล่าสุดเห็นไลฟ์รอบชิงก็คือ 20,000 กว่านะครับก็หวังว่าจะสะใจกับลูกที่แบ็คแฮมยิงนะครับแล้วก็ดีใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ฝากช่องทางติดตามหน่อย
เฟซบุ๊กส่วนตัวก็สราวุธใจมานะครับแล้วก็ช่องทางแฟนเพจดาลีครับเขียนดาลีก็น่าจะ search เจอครับก็สังกัดทีมก็ MS ชลบุรีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีก2คนอ่ะงั้นเดี๋ยวถามจุ๊บก่อน
ครับ
ความรู้สึกครั้งแรกที่ทีดีคินปั่นเข้าแบล็คเบคแฮมปั่นเข้าเรียบร้อยรู้สึกไง
ปลดปล่อยมากพี่เพราะว่าตอนนั้นก็นาที80กว่าแล้วพอยิงเข้าก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าทีคีนจะเก็บไม้นั้นได้แล้วก็ทำได้จริงๆ
มีคนก็กระซิบมาว่าไอ้จุ๊บนี่เอาอย่างนี้นะจริงจุ๊บเอาอย่างนี้นะ <laughs> ผมก็เลยไปคุยกับเขาเขาบอกว่ามันก็มีเก่งๆบ้างอะพี่แต่มันบอกไม่เก่งพี่ไปถามมันมันก็บอกไม่เก่งคุณเก่งหรือเปล่าเอาจริง
ตามตรงคือไม่เก่งแล้วแต่ว่าฝั่งนู้นเขาเล่นดีจริงๆครับ
แต่เขาตบคุณ3ไม้เลยนะ
ใช่ก็คือเขาเล่นดีไง
ประเทศไทยนี่ทีดีคีบอกไม่มีใครเอาลงนะแบบนั้นอ่ะ
ก็เนี่ยก็มีแค่คนนี้เอาลง
ถามไมเคิลคำถามเดียวกันเลย
ก็จริงๆมันก็กดดันตั้งแต่รอบชิงแล้วครับก็คือลงไปตั้งแต่เกมแรกก็คือกดดันเลยแล้วก็จนเกมมาถึงเกม5ก็นาทีที่80ก็ยิ่งกดดันเข้าไปอีกจนเบคแฮมยิงเข้าไปได้ก็รู้สึกปลดปล่อยครับ
แมตช์ที่เราประทับใจที่สุดในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้คือแมตช์ไหน
คงเป็นรอบชิงครับมันเป็นรอบสุดท้ายแล้วแล้วผมก็ได้ลงไปเล่นเองแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เหมือนปลดปล่อยอะไรในใจหลายๆอย่างครับ
เอาแล้วสำหรับจุ๊บจุ๊บ
น่าจะเป็นตอนเจอกับอินโดรอบแบ่งกลุ่มคือตอนผมเดินเข้าไปเวทีแข่งคือเขามาแบบว่าเชียร์แบบว่าใส่หน้าผมเลยอินโดเงี้ยพี่ใช่เขามาตะโกนใส่หน้าถามไปกันตอนนั้นคือเขาขอแค่ชนะหนึ่งไม้เขาก็เข้ารอบแล้ว
จริงเหรอ แล้วเราสวนเขาไหม
ก็ยังไม่สวนแต่พอแข่งเสร็จก็ ก็สวนพี่ ก็สวนเลยพอแข่งเสร็จก็สวนก็แมตช์นั้นเป็นแมตช์ประทับใจที่สุด
แมตช์ที่เราคิดว่าผิดพลาดและเสียใจที่สุด
น่าจะเป็นแมตช์รอบชิง2รอบเลยครับเพราะว่าผมเจอกับฝั่งนู้นชื่อว่าลีฮารี่2รอบแล้วก็แพ้เขา2รอบก็รู้สึก fail ตอนนั้นก็รู้สึก fail เลยพี่เพราะว่าตอนไม้แรกยังไม่ค่อย fail เท่าไหร่แต่พอไม้4ก็คือแบบเราถ้าเราชนะก็ทีมก็จะได้แชมป์แล้วไงพอเราแพ้นั้นก็คือแบบโอ้โหในหัวแบบคิดอะไรไปมั่วเลยแบบถ้าเราแพ้แม่งเราจะพาทีมชาติตกรอบไปไหมอย่างเงี้ยครับแต่พอทีมทำได้ก็รู้สึกปลดปล่อยมากๆ
มาถึง สำหรับไมเคิลครับแมตช์ที่รู้สึกว่าผิดพลาดและเสียใจที่สุดไม่มี คนแรกที่ตอบนี่เลยไม่มีสุดยอดมีแรงกดดันไหมรอบชิงจากพวกกองเชียร์เนี่ยเขาเชียร์แบบเชียร์ดุไหม
เชียร์ดุไหมเชียร์ดุครับรู้สึกกดดันมากเพราะว่าน้องลงไปแล้วน้องแพ้ก่อนด้วยแล้วซึ่งผมลงเป็นไม้สองก็ถ้าแพ้ไปอีกไม้ก็คงจะกลับมายากอยู่ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจของการเป็นนักแข่งทีมชาติจริงๆคือก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นตัวแทนทีมชาติไปเป็นทีม
ใช่ ใช่จริงๆสโมสร
เป็นสโมสรเป็นในนามสโมสรแต่ครั้งนี้มันคือใช้ชื่อว่าทีมชาติ
ใช่ใช่ ทีมชาติ ใช่ครับ
FIFA Online 4แล้วเป็นเหรียญทองเหรียญแรกด้วย
ใช่
พวกมึงเก่งมากน้องๆพวกมึงเก่งสัสๆมีอะไรฝากแฟนๆ
<laughs> มากครับ
FIFA Online 4
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามเชียร์พวกเราทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทางที่คนที่ไปเชียร์ที่ฮอลล์ด้วยครับก็กำลังใจทุกคนมันมีส่วนทำให้พวกเราได้เหรียญทองมากครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางกกท.แล้วก็ทางสมาคมด้วยนะครับคอย support แล้วก็ดูแลเราทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องครับทำให้เราโฟกัสกับการแข่งได้มากที่สุด
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนรวมถึงแฟน FIFA Online 4 เซิร์ฟไทยรวมถึงทุกคนที่มาเชียร์ในฮอลล์รวมถึงเชียร์ออนไลน์ครับก็วันนี้พวกเราพาธงไทยมาได้เหรียญทองแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจทางข้อความหรือว่าเม้นต์มาอีกก็พวกเราก็เห็นหมดแล้วครับก็วันนี้พวกเราทำได้ครับก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับผมในฐานะคนไทยทุกคนต้องขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยและนี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการ
ใช่
e-sport นะครับทีมนี้ครับประกอบไปด้วยทีดีคีนดาริจุ๊บจุ๊บและไมเคิลนะครับ4คนนี้เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยในวงการ
ครับ ไมเคิล
e-sport ครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
มาครับพี่
เอาเป็นว่าติดตามก้าวต่อไปของน้องๆนะครับแล้วก็ติดตามก้าวต่อไปของพี่ไทยขอบจอยด้วยพี่ไทยปิดรายการฮะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการขอบจอยหามาคุยตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีชื่อนี้ด้วยเหรอ
เย้